การทำหนังโฆษณา การทำยุค video present จนกระทั่งมาสู่ยุคที่เราเรียกว่าการตลาดแบบออนไลน์ โลกมันไม่เคยเปลี่ยน สิ่งที่เราเรียกว่าการสื่อสารนะฮะมันก็คือคอนเทนต์นะฮะเพียงแต่วิธีการเทคนิคหรือการเล่าเรื่องเนี่ยมันจะแปรเปลี่ยนบริบทไปตามแต่ละช่วง บริษัทเนี่ยจะเป็นบริษัทที่ทำ Production House อยู่แล้วนะครับ แต่ว่าเราอะเจอข้อจำกัดในการทำธุรกิจก็คือว่าเราจะต้องนำเข้าเครื่องมือนะครับจากต่างประเทศ แล้วก็เครื่องมือพวกนี้ก็ไม่สามารถที่จะพัฒนาแนวคิดที่เราอยากได้ภาพพิเศษอะไรที่เราอยากได้ได้ เราก็เลยแตกออกมาประมาณช่วง 2017 เนี่ยนะฮะ เราก็แตกเปิดบริษัท PROTOYS ขึ้นมา ก็คือเป็นบริษัทที่สร้างเครื่องมือที่เป็น professional แต่วิธีการทำงานเนี่ยมันง่ายเหมือนเราสร้างของเล่นขึ้นมานะครับ ปัจจุบันเนี่ย PROTOYS ทำอยู่ 3 area ส่วนแรกเลยก็คือเป็นพวก Special Effect นะครับของภาพ ซึ่งมันก็จะแตกเป็น Professional ก็คือเป็นพวกที่เป็น Bullet Time เป็น Stop Motion แล้วก็เป็นพวก Photo Booth Solution ต่างๆ แล้วก็ส่วนที่2เนี่ยเราทำเรื่อง VR AR แล้วก็ AI ซึ่งช่วงโควิดที่ผ่านมาเนี่ยเรามี Service ที่เข้าไป replace ตลาดที่เป็นธุรกิจที่เป็น on site ฮะหรืองานที่มันจะต้องคนมารวมกันเนี่ยอันนี้คือช่วงโควิดเนี่ยบูมมากนะครับปัจจุบันก็ยัง run อยู่กับส่วนสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นเทรนด์ที่กำลังจะเกิดขึ้น แต่ว่าเราพัฒนามาระดับหนึ่งแล้ว เราเรียกว่า VI ก็คือ Virtual Influencer นะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยเราก็มีพัฒนามาประมาณ 4-5 โมเดลแล้ว อันนี้ก็คือสิ่งที่เป็น 3 โมเดลที่ปัจจุบัน PROTOYS เนี่ยดำเนินธุรกิจหลักอยู่ 3 เรื่องครับเราอยู่ใน industry เนี่ยฮะมานานแล้ว ซึ่งเราเรียกมันว่าคอนเทนต์การทำหนังโฆษณา การทำยุค video present จนกระทั่งมาสู่ยุคที่เราเรียกว่าการตลาดแบบออนไลน์ โลกมันไม่เคยเปลี่ยน สิ่งที่เราเรียกว่าการสื่อสารนะฮะมันก็คือคอนเทนต์นะฮะเพียงแต่วิธีการเทคนิคหรือการเล่าเรื่องเนี่ยมันจะแปรเปลี่ยนบริบทไปตามแต่ละช่วง ส่วนที่2เนี่ยเราก็มองจาก requirement ที่มีอยู่ในตลาดบ้านเราอะอย่างเช่น ในส่วนของยุคหนึ่งที่เรื่องของอุตสาหกรรม เรื่องของการทำประชุมเรื่องของการอีเวนต์มันบูมเนี่ยตลาดของการทำพวก photo booth นะฮะมันก็จะมี require ตามมา ซึ่งเราก็เปลี่ยนรูปแบบของการทำฟิล์ม Special Effect แบบหนังโฆษณาหรือหนังแบบกองถ่ายเนี่ยทำให้มันกลายเป็นเรื่องที่มันถูกลงแล้วก็สนุกง่ายขึ้น เพราะฉะนั้นมันก็เกิด value ในสิ่งที่เราเรียกว่ามองเห็นอยู่ 2 ส่วนนะคือ trend แล้วก็ requirement ที่มันมีช่องว่างในตลาดนะครับนั่นคือสิ่งที่เรามองหา challenge ที่มองไปข้างหน้าเนี่ยคือ1เนี่ยเรื่องของการที่ธุรกิจพยายามแตก PROTOYS มาเนี่ยให้เป็นรูปแบบสตาร์ทอัพจริงๆคำว่าสตาร์ทอัพเนี่ยแปลว่าเติบโตอย่างรวดเร็ว แล้วก็ใช้นวัตกรรม ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยใช้นวัตกรรม แต่ยังแอบติดภาพความที่ยังไม่ได้เติบโตอย่างรวดเร็ว เราหลังจากที่โควิดนิ่งเนี่ยเราก็มองกลับไปสู่จุดเริ่มต้นนะครับซึ่งเป็นจุดแข็งของ PROTOYS ก็คือจะต้องเป็นบริษัทที่ทำคอนเทนต์หรือว่าเป็นเครื่องมือที่สร้างคอนเทนต์แล้วก็ใช้นวัตกรรม แล้วก็เติบโตแบบก้าวกระโดดนะครับซึ่งปีนี้เรา กลับมาใน 2-3 ส่วนนะครับที่เกี่ยวข้องคือ1เนี่ยเราพยายามสร้างคอนเทนต์ของเราเอง แล้วก็อีกโปรเจกต์หนึ่งที่กำลังทำอยู่ก็คืออย่างพวก photo solution นะฮะปัจจุบันปีนี้เราก็เปิดเกมรุกเต็มที่เลยเปลี่ยนกระบวนการคือทำ solution ที่มันเป็นเรื่องของการทำระบบอยู่ 2 อันนะครับ1ก็คือเป็น 1x ก็จะเป็นระบบกล้องที่สามารถที่จะถ่ายคุณภาพสูง แล้วก็มี solution ตั้งแต่ถ่ายจนกระทั่งปริ้นจาก Canon เนี่ยให้จบในตัวเองได้เลย ส่วนที่3เนี่ยก็คือ part ที่เป็น VR AR เนี่ยปัจจุบันเนี่ยเรากำลังเข้าสู่กระบวนการก็คือเข้าไปเป็นการ create แพลตฟอร์มอันหนึ่งที่เป็นสายมูเตลูคือถ้าคุณเป็น SME เนี่ยคุณก็สามารถเป็นสตาร์ทอัพได้คำว่าสตาร์ทอัพไม่จำเป็นต้องมีนวัตกรรมแบบเป็นของจับต้องได้นะครับจะเป็นกระบวนคิดหรือจะเป็นการทำงานก็สามารถเปลี่ยนวิธีอย่างเงี้ยให้เป็นสตาร์ทอัพได้นะครับส่วนที่2เลยคือแนวคิดของคนที่เริ่มจากศูนย์นะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยลงไประดับที่ไม่ใช่แค่มหาลัยแล้วนะฮะณวันนี้โรงเรียนก็เริ่มที่จะมีคลาสหรือมีคลับที่มันเป็นสตาร์ทอัพแล้วเนี่ยเราเรียกว่าน้องๆแล้วกันครับที่อยากที่จะมาเป็นสตาร์ทอัพคือ1เนี่ยคุณจะต้องมีความฝันและก็ลงมือทำแนว character ที่เราเรียกว่า Open and Challenge คือคุณก็ต้องเรียนรู้แล้วก็ล้มถ้าพลาดก็รีบลุกมาแล้วก็ไม่มีอะไรที่เป็นสูตรสำเร็จนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของการสตาร์ทอัพจริงๆแล้วมันเป็นแค่ส่วนหนึ่งของการทำธุรกิจเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่ายึดติดกับคำว่าสตาร์ทอัพมันคือแผนธุรกิจแล้วก็จบในการแค่ไปนำเสนอไปจูงใจให้คนเชื่อ แต่สุดท้ายแล้วจริงๆสตาร์ทอัพณวันนี้คือคนที่ run ธุรกิจแล้วลงมือทำนะครับแล้วก็หาคนเนี่ยมาร่วมอุดมการณ์ทำที่เชื่อความฝันในสิ่งที่เรามีเนี่ยเปลี่ยนให้เขามาเป็น partner กับเรานั่นคือข้อเสนอแนะและข้อแนะนำสำหรับน้องๆที่คิดว่าจะทำธุรกิจสตาร์ทอัพครับ